กดเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยจ้าอืม มิวตั้งค่ายังวะ แมว ลืมตั้งค่าใช่ไหมลืมตั้งค่าใช่ไหม
ลืมตั้งค่า
ลืมตั้งค่าใช่ไหม
ไม่ป่าพองเหรอ
รุมมันทุกคนรุมสกรรมมัน
อ้าว
ดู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  คูทุส อ่าฮะ อ่าฮะ จุ๊บ โอเค ฝั่งนี้ตรงกลางนี่ไง อะไรอ่ะ close the door to begin โอ้ให้ฟักไข่ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวไปซ่อมไฟต่อ ต้องไปซ่อมไฟ Open จึ๊บไฟอยู่ไหนอะ ใกล้ๆนี้ปะ ไม่ใช่ เดินไปอีก อ้อมลงมาอ้อมอ้อม อุ้ย
I wish we love you
เย้
อ้าว
เดินขึ้นมาเจอพี่สาวแล้วก็แล้วก็ขึ้นมาเจอศพแต่ไม่แน่ใช่พี่สาม
ฉันเดิน
เดินมาพร้อมกับพี่สาม
ผมฉัน
ไม่สามมาพร้อมเราหรือเปล่าไม่เห็นมิวทีเมื่อกี้
อยู่ด้านล่าง
แมวยืน
ก็อยู่กับใบตุบเล็กเดียว ปอบเทนายเทแก้ไฟเหรอ
เทเทเทแก้ไฟ
แก้ไฟ
ไม่รู้ฉันไม่เห็นอะไร
ทำไม
ฉันล่าง
มีอะไรเหรอ
กิบลี่ต้องพูดนะทุกคนเชื่อกิบลี่
ไม่คือกูพูดก็แบบก็วอดคนเอิญไง โอ้ย
ตัวมิว
อันนี้อันนี้ว่าใครก็ได้เดี๋ยวฉันโนตตาม
กิบลี่วดกิบลี่ เดี๋ยวกิบลี่วดตาม
เออ
ได้
นี่เป็นแมวไม่ใช่เบอร์เบอร์แมวแมวมากับสาม
เดี๋ยวฉันโยทีฉันโยที่จุดเกิดนะแต่ไม่รู้ทุกคนอยู่ไหนมั่งฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฉันอยู่ด้านล่างกับอีบ๊อบฉันไม่รู้เรื่องอะไรมัน
โยดันขวาทำ quest สุริยะจักรวาล
วดใครอ่ะ
skip ไปก่อน
อ้าว
เราอยาก
แมว
อ้าวทำไม
ฉันไม่ได้เป็นเว้ย
อ้าวสามอ้าว
หรือสองคนนี้เป็น ใคร พี่
ฉันไม่ซ้อม
มาชิโร่
มากับฉันเราไปด้วยกัน
ตามฝันไปก่อนแคนดี้ อยู่นี่ บ๊อบเราติดติดกันเอาพุงติดกัน
แล้วเดี๋ยวมันต้องทำไอ้นั่นยัวยัวออกมา
อะไรอะ
ไอเตตัวหมกทำมาแล้วถ้าเป็นเควสนี้
โอ
ไม่ไม่จะแก้กล้วย
โอเคมาแล้ว
ฉันเกร
ทำไมมัน quest เราอยู่ไกลวะทุกคน โอ้ย Check the box อ่ะ ไม่คลิก ก็ง่ายอยู่ โอ้ย อ่ะ ติดอะไรอ่ะ อ่ะติด ติดท่อ โอเค เอาทางตันอีก ต้องอ้อมไกล มาตรงนี้ เราปิดหน้าจอเผื่อเราเจอศพ ตืดึงตืดึง อ้าว กิบลี่
เจอศพ เราอยู่กับสามเด็กเดียว
เราอยู่
โยแถวบนสุดเลยต้นดันขวา
เราอยู่ซ้ายสุดเลย
ตรงที่ว่ามีดอกบัว
ฉันรู้คอมมูนิเคชั่น
ข้าพเจ้าอยู่ซ้ายสุดเลยนะ
เรายอมแพ้ได้ไม่ยากมากเลยเหรอ
เค
ไม่รู้ฉันต้องไปแล้วอะไรตอนแรกตัว
ที่ตาย
ฉันโยบนสุดเลยฉันโยห้องสีเขียวที่ว่าเขียนว่าปอนชาวเวอร์ส แล้วก็ก่อนหน้านี้ฉันแก้ไฟมาถึงว่าฉันทำ
บอก
ซ้ายสุด
quest ที่ห้องไฟแล้วก็ขึ้นไป
ใช่อ่ะ
ฉันรู้คอมมูนิเคชั่นฉันไม่รู้
ก็บอกคากันไม่อยู่นะก็บอก
ยาก ยากมากอะตานี่
เออ โอ้ย
มันมันไอ้นั่นยาก
ยักยาก
ไม่รู้ฉันสงสัยไม่รู้ฉันโกรธอยู่นะ ฉันไม่รู้แค่นั้น
โอ
เอา
เค
อ้าว
งั้นอืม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  เอาใครดีอะทีนี้ อ่ะ ดึนดึนดึน
ฉันบอกเลยว่า
ไม่ทันได้พูดจบ
<laughs> บ๊ายบายเพื่อน เป็นเปล่า
They were not the duck อ้าว
อ่ะ
not
ใบตูบ
yes
yes <laughs>
โคตร
ฮ่าเหลียวนี่ไอ้สองคนนี้มันมันน่าสงสัยนี่
โอ้ย
ไอ้สองคนนี้มันรู้สึกแปลกๆเหรอนี่ อืม
อ้าวกิฟวี่หายไปไหนเนี่ย
อ้าว
เออกิบลี่
ขอโทษ
ให้ไปไหนอวกาศเร็ว
กิบลี่ตาย
ให้ไปไหนอวกาศเร็ว
ตาย
อัน
ตายยาวเลยเหรอ
อ๋อนี่ไงนั่งอยู่นี่
อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าใบเตยฉันถามเธอว่าเธอเป็นไหมเธอว่าฉันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเท่ากับอะไรอีเฮียนี่
แล้วก็เชื่อ
โอ้ยค้างเลยอ่ะ
ไม่คือคือฉันไม่ได้เชื่อใบเตยยังแรงไม่ท้าจบประโยคที่ฉันตายแล้ว
<laughs>
เออมึงแต่กูบอกตรงๆนะด่านนี้ก็คือกูไม่อยากไปแก้ sabotage อะไรเลยมันไปยากมาก
เออถึงว่ามันมีไอ้นั่นนะ
อยากมาเมื่อร้านนี้
นี่คือให้แต่ตัวนึกว่าเดินติดคืออะไร
คือฉันแบบ ไปเดินไปเดินทำ quest ยังไงว่าไปแก้ sabotage เลยจริงๆก็คือระหว่างเดินไปแก้
เปลี่ยนด่านไหม
sabotage ฉันทำ quest ได้ไปแล้วห้าอัน
เปลี่ยนด่านไหม
ทำไมแมวไม่แดงเลยอ่ะ
Don't know
นะ
แย่มาก
อัดอัดคลิปอัดคลิปไม่ไม่เลย
โอ้เอ้ย
เลยแมวมาก
ไม่ตลก
โยนอย่างซอฟอยู่นั่นกับฉันเลยทันฉันมา
แล้วใครเลย
ไม่ตลก
มีหมอเดินขึ้นมา
พี่ซ้
อ๋อไม่ตลก
แมว
พุ่งอยู่นี่แม่
อุ้ยมึงอันนี้เปรมเดินมาโจ้กูเองก็ยาเปรมขีดนอก
ำเฮ้ย เออปรับแผนที่แล้วไหมปรับให้มันกระจายแล้วไหมปรับโอเคปรับแล้ว เอาล่ะ เราจะเนียนยังไงดี
อุ้ย
ครับ
Two thousand years later.
ได้แล้ว
กูเดินกูเดินลงอยู่ชิบดอกไว้มาห้องนี้ได้
เออเดินลงอันนี้อะตอนแรก
นั่น Goose Goose Duck สามารถโหลดกันได้ที่ Steam นะทุกคนใช่ไหมเปรมโหลดได้ที่ Steam ใช่ไหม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  โอเค
มึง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  มึง
ฮะ ฮะ
ตายอันกูฝากส่งไซเตยด้วยนะกูส่งไซเตยเดี๋ยวไม่รู้ว่านั่งเป็นไม้แต่ตายถ้ากูตายอัน
โอเค
ทำไมวะ เก็บที่เราด้วย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่เตยหรอเตยตายอ่ะฉันยังชอบเตย
ก็เหลือสองคนเหรอปะ
เราเห็นเราเห็น
ใครอ่ะ
เราเห็นหมกไปกับกิบลี่ตอนนั้นเราแลกกล้องวงจรปิดอยู่
ไม่ใช่ไง
มึงคือกูคิดว่าไอ้นั้นเว้ยมึงคิดว่าบ๊อบบี้อ่ะน่าจะดีเพราะว่าบ๊อบบี้อันมันบอกกูแล้วว่า quest นั้นคือ quest อะไรซึ่ง quest นั้นกูก็ทำอยู่
กิบลี่ฆาตกรแล้วกี่คนเหรอเนี่ย
น่าจะสองมั้งไม่รู้ อุ้ย ข้องใบเตยมันเขียนว่าอะไรอ่ะ ใบเตยตาย
ฟาวไง
เปล่า
เจอ
เปล่าคืออะไร
คนซอบ
เจอ
อ๋อ
ซอบที่เจอ
เออสงสัย
มันต้องกับใครอ่ะ
สงสัยเปรมอ่ะ
ต้องใช้ป๊อบปะ
ก็ว่าไม่เปรมก็มิว
ไอ้มึง คือตอนนี้เนี่ยอันตราการ
แล้วทำไมต้องมาดันฉันอ่ะ
อันตราการเป็นน่ะกูว่าเปรมอันตราการเป็นนักว่าบ๊อบพอบ๊อบมันไล่งานกูได้ไงว่า quest นั้นคือ quest อะไรแต่กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น
อ่ะเดี๋ยวเราว่ากิบลี่มา
โอเคฉันอยู่กับเปมสองคนนะแล้วก็พ่อนางก็มาพบ
รอ
เออมาพบเก็บเรียบพี่โม
ใครอ่ะ
ไม่รู้ว่า
หรือว่าพี่โม <laughs> ฉันไม่รู้กันอ่ะ
ไม่
เราว่ากิบลี่นะเพราะว่าหมกกับมิวโยธะนี่ต้องเอากิบลี่กับหมกโยธะนี่
อะ
มาเบิร์ดเห็นกิฟลี่อยู่กับมิวเออไม่ทันใจ อ๋อมันว่าสคริปต์ให้
จะมาโบยฉันทำไมฉันทำ quest อยู่กับบ๊อบ
ไม่เนียนนะอีบ๊อบมึงอะ
คือกูสงสัยบ๊อบแล้วตอนแรกกูไว้ใจบ๊อบเดี๋ยวบ๊อบบี้อยู่ดีก็มาบว่าฉัน
ไป ยิบลี
เออก็ตายเลย
โอ้ย
น่านะ
ฉันทำ quest สุดท้าย
ไม่นะ
ได้แล้ว
เด้อ
เอาโปเล่นเหรอ
ใช่
บ๊อบบี้โยยแย่ทำไมแมงมาว่ากูทั้งนั้นทั้งนั้นที่กูรับประกันว่าบ๊อบบี้ดี เฮ้ยทำไมถึงกูมึงกูสงสัยทุกคนกูสงสัยอีโมกถึงกูโหวตอีโมกจริง